พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
นี่คือเมนูไก่ตุ๋นกับมะกอกสไตล์มอร็อกกันนะครับ สูตรนี้เนี่ยความอร่อยของเขามาจากความซับซ้อนในรสชาตินะครับ ซึ่งจะมีขิงกระเทียมนะครับปาปริก้าแล้วก็ยี่หร่าครับ ส่วนของมะกอกเขียวแล้วก็เลมอนเนี่ยครับทำให้มีความเปรี้ยวในเมนูนี้บางๆนะครับ เพิ่มความสว่างได้มากทีเดียว รับรองว่าได้ลองทำแล้วติดใจแน่นอนครับโรยเกลือโรยพริกไทยนะครับให้ทั่วชิ้นไก่ สูตรเนี้ยพลใช้เป็นสะโพกสามน่องสามหรือใครจะใช้เป็นน่องติดสะโพกเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเราต้องกะนะครับว่าหม้อของเราเนี่ยเขามีความกว้างพอที่เวลาเราวางชิ้นไก่ลงไปแล้วชิ้นไก่จะไม่ซ้อนกันนะครับพอร้อนดีแล้วนะครับใส่ไก่ลงไปเลยครับ พอสีสวยแล้วนะครับเรากลับด้านนะครับขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาโดยรวมอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง นาทีครับเราลองดูนะครับเนี่ยฮะทั้งสองด้านสีสวยหมดแล้วนะครับเอาออกมาพักก่อนครับผมเอาละครับเรามองกลับเข้ามาในหม้อนะครับให้เหลือน้ำมันเนี่ยประมาณสักสองช้อนโต๊ะถ้าเผื่อมันเยอะกว่านั้นนะครับก็ให้เราตักออกครับผมเราใส่หอมใหญ่ลงไปนะครับขิงกระเทียมยี่หร่าปาปริก้าแล้วก็อบเชยก้านเล็กๆแบบนี้ก็พอนะครับใส่ลงไปเลยครับพวกเครื่องเทศเนี่ยเวลาที่เขาโดนความร้อนเขาจะหอมขึ้นอีกนะครับขั้นตอนนี้เราอย่าเร่งนะครับผัดประมาณสัก สามถึงห้า นาทีครับเอาละครับเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือน้ำสต๊อกไก่นะครับแล้วก็จัดวางชิ้นไก่ของเรากลับลงไปครับ หลังจากนั้นนะครับปิดฝาลดไฟให้เป็นไฟกลางนะครับเป็นเวลา สิบ นาทีครับนอกจากส่วนประกอบของไก่นะครับสูตรนี้โดดเด่นขึ้นมามากทีเดียวด้วยมะกอกเขียวของเครสโบสูตรนี้เลาะเมล็ดมาเรียบร้อยนะครับอยู่ในน้ำเกลือแบบนี้นะครับมะกอกเขียวเนี่ยเขาเป็นส่วนประกอบที่มีรสชาติเปรี้ยวและเค็มเวลาที่เราใส่ลงไปในอาหารนะครับเขาจะทำให้อาหารของเราเนี่ยมีรสชาติที่สว่างสดชื่นขึ้นมามีรสชาติที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นมะกอกเขียวเนี่ยเขาจะ pairing ได้ดีมากทีเดียวกับพวกกระเทียมเลมอนปาปริก้าเครื่องเทศต่างๆนั่นเองครับและเนื่องจากมะกอกเขียวของเครสโบตัวนี้นะครับเขาอยู่ในน้ำเกลือส่วนประกอบของเกลือที่พลโรยไปบนไก่ค่อนข้างเยอะนะครับเกรงว่าจะเค็มมากเกินไปเดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยนะครับกรองน้ำเกลือออกนะครับแล้วก็ล้างผ่านน้ำนิดหนึ่งครับกลับมาที่ไก่ของเรานะครับใส่มะกอกเขียวลงไปครับเกลี่ยนิดนึงให้เขาจมน้ำนะครับตอนนี้น้ำจะค่อนข้างเยอะนิดนึงพลเร่งไฟแล้วครับผมเร่งไฟให้น้ำเขางวดลงนะครับอีกสักประมาณ ห้าถึงแปด นาทีก็ใช้ได้แล้วครับ อืมเอาละครับสุดท้ายแล้วนะครับปิดไฟครับผมเลมอนครับแค่นี้ละครับก็สดชื่นสุดๆพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ จะทานกับข้าวนะครับ หรือกับคูสคูสก็เข้ากันได้ดี ลองทำกันดูนะครับ ไก่ตุ๋นมะกอกเขียวครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ